ใน
รวมใจไทยหนึ่งเดียว
ส่วน ใช่ในส่วนความมั่นคง อันนี้ผมก็จะบอกว่าการรวมใจไทยหนึ่งเดียวในคราวนี้เองเนี่ยคำว่ารวมใจมันไม่ได้หมายถึงว่า
ใช่ค่ะ
ประมาณกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่เป็นพวกทหารหรือความมั่นคง ในส่วนของนักรบแนวหลัง อย่างเช่นเราประชาชน 100% ที่หวงแหนแผ่นดินไม่ต่างจากทหารเช่นเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ใช่แล้วค่ะ
ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน อย่างเช่นผู้ที่ต้องออกจากศูนย์ออกจากบ้านตนเองไปศูนย์พักพิง เหล่านี้เนี่ยเขาก็ต้องมีการชดเชยทำให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับออกมาช่วยลูกบ้านการเคหะนะครับพื้นที่ 7 จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาพักชำระหนี้เว้นค่าเช่าครับ นายวราวุธศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ให้ข้อมูลนะครับว่าการเคหะแห่งชาติหรือว่ากคชเนี่ยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ห่วงใยพี่น้องกลุ่มเปราะบางและประชาชนในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับจากสถานการณ์ความไม่สงบต่อความปลอดภัยและคุณภาพชีวิตของกลุ่มเปราะบางและประชาชนเพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านที่อยู่อาศัยและส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้มีความมั่นคงในการดำรงชีวิตจึงได้ออกมาตรการครับในการช่วยเหลือในกลุ่มเปราะบาง 7 จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาได้แก่ศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์อุบลราชธานีตราดจันทบุรีและสระแก้วด้วยการให้ช่วยเหลือนะครับ3หลักได้กันมีอะไรบ้าง
ค่ะมาตรการที่ 1 คุณผู้ชมขานะคะนั่นก็คือยกเว้นค่าเช่าสำหรับค่าเช่ารายย่อยและเช่าจัดประโยชน์สำหรับลูกค้าของการเคหะแห่งชาติฟรีค่าเช่า 3 เดือนมีผลย้อนหลังตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมถึง 31 ตุลาคม 2568 ค่ะด้านที่ 2 พักชำระหนี้กลุ่มเช่าซื้อสำหรับลูกค้าเช่าซื้ออาคารของการเคหะแห่งชาติในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบซึ่งจะได้รับสิทธิ์พักชำระค่าเช่าเป็นระยะเวลา 3 เดือนมีผลย้อนหลังตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมถึง 31 ตุลาคม 2568 ค่ะด้านที่ 3 สนับสนุนการยังชีพคุณผู้ชมโดยจัดเตรียมถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือ 3 กลุ่มหลัก 3 กลุ่มหลักมีใครกันบ้างกลุ่มที่ 1 ลูกค้าที่พักอาศัยอยู่ในโครงการของการเคหะแห่งชาติในพื้นที่ชายแดน 7 จังหวัดที่คุณมินได้บอกคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะคะต่อไปค่ะกลุ่มที่
ครับ
2 กลุ่มเปราะบางที่อยู่ในโครงการของการเคหะแห่งชาติและกลุ่มสุดท้ายนะคะนั่นก็คือกลุ่มผู้ที่อพยพเข้ามาพักอาศัยกับญาติในโครงการของการเคหะนั่นเองเนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบนะคะทั้งนี้มาตรการดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงภารกิจของการเคหะแห่งชาติกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในการยืนเคียงข้างประชาชนกลุ่มเปราะบางและประชาชนในทุกสถานการณ์โดยเฉพาะในช่วงวิกฤตเพื่อให้ทุกคนมีความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัยและได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงค่ะ